เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิง และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ บ้านพักครูหลังเก่า ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน วัดเพิ่งเรียนจบครูใหม่ๆ และได้ถูกบรรจุไปประจำการที่จังหวัดหนึ่ง ในเขตอีสานใต้ ซึ่งพื้นที่ที่วัดไป เป็นถิ่นค่อนข้างทุรกันดาร ห่างไกลจากเมืองมาก บริเวณอาณาเขตค่อนข้างเป็นภูเขาล้อมรอบ ส่วนไฟฟ้าก็ใช้โซลาร์เซลล์จากแสงอาทิตย์ให้ความสว่าง ซึ่งก็พอไม่ให้มืดมิดไปกว่าที่เป็น โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีครูกับนักเรียนไม่มาก วัดเดินทางไปถึงโรงเรียนที่ตนจะมาสอนในช่วงวันหยุดยาว เมื่อไปถึงจึงตรงไปรายงานตัวกับครูใหญ่ของโรงเรียน ครูใหญ่จึงพาวัดเดินดูรอบโรงเรียน จนมาถึงบริเวณด้านหลังโรงเรียน ด้วยความที่ยังไม่มีที่พัก วัดจึงเอ่ยปากถามครูใหญ่ว่า ปกติคุณครูพักกันที่ไหนเหรอครับ ครูใหญ่ก็ตอบมาว่า ส่วนมากก็พักกันบ้านใครบ้านมันนะครู เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่ คุณวัดจึงถามต่อไปอีก แถวนี้มีโรงแรมหรือบ้านให้เช่าราคาถูกไหมครับ พอดีผมยังไม่มีที่พักเลย ครูใหญ่ก็ตอบกลับ มันไกลมากเลยครู ไปพักบ้านผมก่อนไหม ครูวัดมองไปโดยรอบ ก็เห็นว่ามีบ้านพักครูอยู่หนึ่งหลัง จึงเอ่ยปากถามครูใหญ่ ว่าบ้านนี้มีคนอยู่ไหม ครูใหญ่อ้ำอึ้ง ทำหน้าปั้นยาก แล้วจึงบอกกลับมาว่าบ้านนี้ว่าง แต่มันเก่ามากนะครู จะอยู่ได้เหรอ วัดบอกว่าอยู่ได้ ทำความสะอาดก็น่าจะโอเค ครูใหญ่ก็เลยให้วัดพักที่นี่ได้ หลังจากไปหยิบกุญแจให้วัด ครูใหญ่ก็ขอตัวอย่างเร่งรีบ แต่ก็ยังทิ้งจักรยานกลางเก่ากลางใหม่ไว้ให้หนึ่งคัน พร้อมบอกตำแหน่งร้านค้าที่พอจะซื้อของได้ วัดจึงขี่จักรยานออกไปซื้ออุปกรณ์และอาหารสำเร็จรูปสำหรับวันแรก และรีบกลับบ้านไปทำความสะอาดทันที บ้านพักครูหลังนี้ น่าจะถูกปล่อยทิ้งร้างไว้นานมาก ฝุ่นเกาะเกรอะกรังเต็มไปหมด วัดทำความสะอาดตั้งแต่ชั้นบน จนมาถึงชั้นล่าง จากนั้นก็เอาข้าวของตัวเองมาตระเตรียม และไปอาบน้ำที่ห้องน้ำของโรงเรียนก่อน เพราะห้องน้ำที่บ้านพักยังไม่ได้ต่อน้ำเข้ามา คืนนั้นวัดเลือกนอนที่ชั้นสองของบ้าน และหลับลงอย่างรวดเร็วเพราะความเหน็ดเหนื่อย จนเวลาล่วงเลยไปค่อนข้างดึก วัดก็ได้ยินเสียงกุกกักจากชั้นล่าง ก็เลยงัวเงียตื่นขึ้นมา หยิบตะเกียงแล้วเดินลงไปดู แต่พอไปถึงชั้นล่าง ส่องตะเกียงมองไปรอบๆก็ไม่เห็นอะไร ทันใดนั้น หางตาของวัดเห็นบางอย่างวิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อหันไปดู ก็พบแต่ความว่างเปล่า ด้วยความง่วง วัดจึงตัดสินใจเดินกลับขึ้นไปนอน โดยที่ก็รู้สึกว่า เหมือนมีบางอย่าง มองตามวัดเดินขึ้นห้องอย่างไม่วางตา วันรุ่งขึ้น หลังจากไปเตรียมแผนการสอนกับครูที่โรงเรียน ครูใหญ่ที่ดูเร่งรีบก็สาวเท้าเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว เป็นไงบ้างครู นอนหลับสบายไหม ครูใหญ่ถามไถ่ วัดก็ตอบกลับไปว่า สบายดีครับ ครูใหญ่จึงถามต่อ ไม่มีอะไรใช่ไหม วัดก็ตอบกลับไปด้วยความสงสัย ไม่มีครับ ครูใหญ่มีอะไรหรือเปล่า แต่ครูใหญ่ก็ละล่ำละลักตอบกลับมาว่า ปะปะเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมให้คนไปต่อไฟกับน้ำให้นะ ช่วงกลางวัน หลังจากที่ช่างมาต่อน้ำกับไฟให้ คืนนี้ครูวัดเลยเพลิดเพลินไปกับการเขียนแผนการสอน จนเวลาล่วงเลยผ่านไปจนดึก จู่ๆเสียงนกแสกก็ดังขึ้น ทำลายความเงียบลงทันที ด้วยความตกใจ วัดเลยส่งเสียงไล่นกที่หน้าต่าง แล้วมันก็บินหนีไป แล้วจู่ๆวัดก็ได้ยินเสียงคล้ายฝีเท้าวิ่งลงบันได วัดรีบวิ่งไปดูทันที แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ วัดจึงหยิบตะเกียงมาส่อง เพราะกลัวขโมยขึ้นบ้าน แต่ก็ไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติ แต่จังหวะที่วัดกำลังจะก้าวขึ้นบันได ก็มีเสียงดังเพลง คล้ายของตกแตกที่ด้านหลังตัวเอง วัดรีบหันขวับไปทันที ก็เห็นเงาดำ วิ่งผ่านไปหลังบ้าน วัดรีบวิ่งตาม แต่พอไปถึง ก็พบแต่ความว่างเปล่า จังหวะนั้นเอง ก็มีเสียงปิดประตูดังปัง ทั้งที่ไม่มีลมพัด วัดเริ่มใจคอไม่ดี เหงื่อเริ่มออก ทั้งที่วันนี้อากาศเย็น วัดตัดสินใจเดินกลับไปที่บันได ตั้งใจจะวิ่งขึ้นชั้นสอง แต่แล้วก็ได้ยินเสียงดังตุบ ตามด้วยเสียงกลิ้งของวัตถุบางอย่าง คล้ายกับมีอะไรหล่นในบ้าน และกลิ้งไปมา ด้วยความกลัวและความอยากรู้ วัดจึงส่องตะเกียงและเดินไปดู แล้วก็เห็นอะไรบางอย่าง คล้ายวัตถุทรงกลม กลิ้งไปกลิ้งมาที่ผืน วัดปรับสายตาให้ชินกับความมืด และก้าวขาช้าๆไปที่วัตถุต้องสงสัย กำลังจะคว้ามือไปจับว่ามันคืออะไร แต่ว่าสิ่งนั้น ก็พลิกกลับมาทันที มันคือหัวคน หัวคนที่มีใบหน้าที่ซีดขาว ตาโปน ปากแดง ผมเผ้าร่วงเป็นกระจุก ค่อยๆฉีกยิ้มกว้างส่งยิ้มมาให้วัด หัวนั้นกลิ้งไปมา พร้อมหัวเราะร่าด้วยความสะใจ ทันใดนั้นเอง วัดแหกปากร้องลั่น ทิ้งตะเกียง รีบวิ่งขึ้นชั้นบน ขณะกำลังจะก้าวถึงขั้นสุดท้าย วัดก็ต้องเบรกจนแทบตกบันได เมื่อไปปะทะกับร่างหนึ่ง ที่ยืนขวางอยู่ วัดค่อยๆมองขึ้นไปจากปลายเท้า แล้ววัดก็ต้องช็อกสุดขีด เมื่อร่างนั้นโน้มตัวลงมาหาวัด แต่ว่าร่างนั้น ไม่มีหัว แล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาจากชั้นล่างว่า เห็นหัวกูไหม เห็นหัวกูไหม เพียงเท่านั้น วัดก็แหกปากลั่นกลิ้งตกบันได แต่ด้วยความกลัวสุดขีด วัดลืมความเจ็บไปเสียสิ้น พยายามพาตัวเองออกนอกบ้านให้เร็วที่สุด ขณะที่วัดกำลังจะถึงประตูอยู่แล้ว จู่ๆก็มีร่างร่างหนึ่ง ทิ้งดิ่งลงมาจากด้านบน หล่นมาขวางหน้าวัด ร่างนั้นคอบิดไปข้างหลัง ลิ้นจุกปาก ตาเหลือก ตัวบวมอืดส่งกลิ่นเน่าเหม็น และดิ้นทุรนทุราย พร้อมกับมีเสียงหัวเราะด้วยความสะใจ ดังมาจากหัวที่กลิ้งมาทางด้านหลัง แล้ววัดก็สติหลุด สลบคาที่ตรงนั้นทันที รุ่งเช้า วัดได้รับการช่วยเหลือจากครูใหญ่และชาวบ้าน ครูใหญ่สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่วัดเหมือนคนติดอ่าง กว่าจะคืนสติได้ก็ปาไปครึ่งค่อนวัน หลังจากนั้น วัดจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทุกคนฟัง และถามว่าบ้านหลังนั้นเคยมีอะไรเกิดขึ้นไหม ครูใหญ่ถอนหายใจ ก่อนจะเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนบ้านหลังนั้น เคยมีครูผู้ชายกับครูผู้หญิงเป็นสามีภรรยากัน อาศัยอยู่ แต่ด้วยความที่ครูผู้หญิงเป็นคนสวย มีอัธยาศัยดี แต่ครูผู้ชายเป็นคนขี้หึง จึงเกิดเรื่องทะเลาะกันเป็นประจำ จนวันหนึ่ง ไม่รู้ทะเลาะอะไรกัน แต่ก็น่าจะหนักมาก ครูผู้ชายลงมือบีบคอ และโยนครูผู้หญิงลงมาจากชั้นบน จนคอหักหมุนไปข้างหลัง ส่วนครูผู้ชายก็ผูกคอตายอยู่ในบ้านหลังนั้น แต่ด้วยความที่ช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอม ทำให้ไม่มีคนพบศพ จนเปิดเรียนก็ได้กลิ่นเหม็นคลุ้งไปหมด พอแจ้งตำรวจไปดู ก็พบว่าครูทั้งสอง ขึ้นอืดจนร่างแตกเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งศพของครูผู้ชาย เชือกนั้นรัดคอแกจนขาดกระเด็น เป็นภาพที่สยองมาก ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครอยู่บ้านหลังนั้นได้อีกเลย โดนหลอกทุกราย ครูต่างถิ่นที่มาสอน เขาก็อาศัยขับรถเข้าออกเมืองเอา ไม่มีใครยอมค้างที่บ้านพักหลังนั้น หลังจากนั้น วัดก็ย้ายออกทันที โดยไปอาศัยกับครูใหญ่ก่อน พอขยับขยายได้ จึงหาที่อยู่ใหม่ และไม่นานจากนั้น บ้านพักหลังนั้นก็ถูกรื้อทิ้ง และนำไม้ไปถวายวัดทั้งหมด และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด หากรับฟังและพึงใจ ฝากกดไลค์ กดติดตาม รวมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ